อ่าตอนนี้เราก็ขับรถจากบ้านได้ประมาณห้าชั่วโมงแล้ว
An der Abfahrt hundertdrei rechts abfahren in Richtung Karl-Löwenich, dann in die nächste Straße rechts abbiegen.
Bus auch gleich wieder. Okay.
ตอนนี้เราก็เข้าสู่เมืองโคโลนแล้ว
Rechts abbiegen in die Aachener Straße.
เป้าหมายตอนนี้เรากำลังไปที่โรงแรมค่ะ
An der Ampel links abbiegen.
Ich denke hier.
อ่าใกล้จะถึงโรงแรมแล้ว
Zwischen Bad Wollenfels und Neustadt-Waldhölzheim hier ist eine
เราเลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟ
A acht Stuttgart Richtung München zwischen Eichelberg und
เพราะว่าจะได้เดินทางเข้าในเมืองสะดวก
Kilometer Stau und stockender Verkehr. Stuttgart ist im Dreieck Neckarpark die Überleitung zur B zehn Richtung Esslingen wegen der Baustelle immer noch gesperrt. Und in Mainz ist eine Demo, deswegen kommt es hier in der Stadt
ไป
bis circa fünfzehn
ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้วแล้ว ถึงแล้วขวามือเรา นี่ไง ตอนนี้เราก็ต้องหาที่ จอดก่อน
Sie sind am Ziel, Stolberger Straße dreihundertneunundvierzig. Das Ziel liegt rechts.
จำชื่อโรงแรมไม่ได้อ่ะ ต้องหาป้ายก่อน เพราะว่าเราจองแล้วเปลี่ยนหลายที่ก็เลยจำชื่อโรงแรมไม่ได้ สรุปแล้วเราก็ได้ที่จอดแล้วค่ะ จอดตรงนี้ จอดฟรี เราจอดด้านนอกก่อน เดี๋ยวเราจะเช็คอินตอนบ่ายสามโมงค่ะ ไม่สามารถเช็คอินก่อนได้ อันนั้นชื่อโรงแรม ไมนิเงอร์ เดี๋ยวเราจะเดินไปสถานีรถไฟก่อน เราข้ามฝั่งมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่รอรถไฟของเรา
Ja, weil ich jeden Tag weil jetzt
เมื่อกี้เราซื้อตั๋วบนรถไฟไม่ได้ ก็เลยลงมาซื้อข้างล่าง สองคนสิบห้ายูโร สี่สิบเซนต์ ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง คุ้มนะ
Eine für dich, eine für mich.
อ่า นี่ คนละเจ็ดยูโรเจ็ดสิบเซนต์ ก็ประมาณแปดยูโรเนาะ นั่งไปเลยจ้ะ ทั้งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มีตลาดคริสต์มาส ตอนนี้เราก็อยู่ในใจกลางตัวเมืองโคโลน เพิ่งมาถึง เวลาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งละ เรารอรถไฟประมาณสิบห้านาที แล้วก็นั่งมาอีกประมาณสิบห้านาที ก็เริ่มจะหิวข้าวแล้ว อืม ตลาดคริสต์มาสอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไป รอรถไฟไปก่อน คนเยอะมากเลย อาจจะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเทศกาลด้วย เดี๋ยวรอรถไฟไปก่อน
Noch was zum Trinken, oder?
อืม หิวน้ำมากเลยตอนนี้ โอเค ตอนนี้ลูกพี่ก็แวะไปซื้อน้ำจ้ะ อยากเดินเข้ามาข้างในก่อน นี่ถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากเลยนะ เพราะว่ามันจะเห็นไฟชัดเจน ตอนนี้ยัง ยังไม่เที่ยงเลย เฮ้ย น่ารักจัง หิวอ่ะ ไปกิน หาอะไรกินดีกว่า คนเยอะมากเลยจะถ่ายไงไม่ให้ติดคนดี ตอนนี้เราก็เดินดูรอบๆไปก่อนค่ะ จนกว่าเพื่อนจะมา อ่า หมาหมุนจ้า อันนี้เป็นไวน์ร้อน Good ขอทดลองหน่อย รสชาติก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆ แต่หวานไม่มากนะ แต่ว่าอุ่นมือดีอ่ะ ไปก่อน น่ากิน หอมมากเลย ตอนนี้รอคิวอยู่จ้า จะกินเป็นสเต็กที่เป็นไม้ๆอ่ะ นี่ไงมาแล้ว อุ้ย มา ขออนุญาตกินรองท้องก่อน มันคืออะไร สเต็กกับขนมปัง มา อร่อย อืม หวานยิ่งกินยิ่งหวาน พูดนะ
Mhm. Kann man nichts sagen. Sie, sie jetzt losgehen. Wo ich C und A. Oder was ich gesagt habe.
อยากได้หมวกสักใบหนึ่ง แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะ รถฟู้ดทรัคอะน่ารักอะ เออ ขายอะไร coffee ขายกาแฟ กาแฟร้อน
Mhm.
เมื่อกี้เราผ่านช่วงมรสุม Walking Street มาแล้ว คนเยอะมาก แล้วก็ได้หมวกมาหนึ่งใบจ้ะ มีรถรอบเมืองด้วย ผู้คน วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศในเมืองกันบ้าง เหนื่อย ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่โบสถ์ตรงข้างหน้าเรา
Oh, very much so. Yeah, yeah. The five percent tax levied to your salary uh, is church tax that you.